ต่อไปตั้งใจฟังคำสอนจากพุทธโอษฐ์ วันนี้จะอ่านพุทธวจนะให้ฟังในเรื่อง ตถาคต เป็นเพียงผู้บอก จะถึงที่หมาย ต้องเดินเอาเอง พราหมณ์ผู้หนึ่ง ทูลถามพระผู้มีพระภาค ก็สาวกของพระโคดมผู้เจริญ เมื่อพระโคดมกล่าวสอนพร่ำสอนอยู่อย่างนี้ ทุกๆรูป ได้บรรลุนิพพาน อันเป็นผลสำเร็จ ที่สุดอย่างยิ่งหรือ หรือว่าไม่ได้บรรลุ พราหมณ์ สาวกของเรา แม้เรากล่าวสอนพร่ำสอนอยู่อย่างนี้ น้อยพวก ที่ได้บรรลุนิพพาน อันเป็นผลสำเร็จถึงที่สุดอย่างยิ่ง บางพวก ไม่ได้บรรลุ พระโคดมผู้เจริญ อะไรเล่าเป็นเหตุอะไรเล่าเป็นปัจจัย ที่พระนิพพานก็ยังตั้งอยู่ หนทางที่สัตว์ ให้ถึงนิพพานก็ยังตั้งอยู่ พระโคดมผู้ชักชวน ก็ยังตั้งอยู่ ทำไมน้อยพวก ที่บรรลุ และบางพวกไม่บรรลุ พราหมณ์ เราจักย้อนถามท่านในเรื่องนี้ ท่านจงตอบตามควร ท่านเป็นผู้ช่ำชอง ในหนทางไปสู่เมืองราชคฤห์มิใช่หรือ มีบุรุษ ผู้จะไปเมืองราชคฤห์ เข้ามาหา และกล่าวกับท่านว่า ท่านผู้เจริญ ข้าพเจ้าปรารถนาจะไปเมืองราชคฤห์ ขอท่านจงชี้บอกทางไปเมืองราชคฤห์ แก่ข้าพเจ้าเถิด ท่านก็จะกล่าวกับบุรุษผู้นั้นว่ามาสิท่าน ทางนี้ไปเมืองราชคฤห์ ไปได้ครู่หนึ่ง จักพบบ้านชื่อโน้น แล้วจักเห็นนิคมชื่อโน้น จักเห็นสวนและป่าอันน่ารื่นรม จักเห็นภูมิภาคอันน่ารื่นรม สะโบกขรณีอันน่ารื่นรมของเมืองราชคฤห์ดังนี้ บุรุษนั้น อันท่านพร่ำบอกพร่ำชี้ให้เห็นอย่างนี้ ก็ยังถือเอาทางผิด กลับหลังตรงกันข้ามไป ส่วนบุรุษอีกคนหนึ่ง ไปถึงเมืองราชคฤห์ได้โดยสวัสดี พราหมณ์เอ่ย อะไรเล่าเป็นเหตุ อะไรเล่าเป็นปัจจัย ที่เมืองราชคฤห์ก็ยังตั้งอยู่ ท่านผู้ชี้บอกก็ยังตั้งอยู่ แต่ทำไมบุรุษผู้หนึ่งกลับหลงผิดทาง ส่วนบุรุษอีกผู้หนึ่งไปถึงเมืองราชคฤห์ได้โดยสวัสดี พระโคดมผู้เจริญในเรื่องนี้ข้าพเจ้าจักทำอย่างไรได้เล่า เพราะข้าพเจ้าเป็นแต่เพียงผู้บอกทางเท่านั้น พราหมณ์ ฉันใดก็ฉันนั้นแล ที่พระนิพพานก็ยังตั้งอยู่ ทางเป็นเครื่องถึงพระนิพพานก็ยังตั้งอยู่ เราผู้ชักชวนก็ยังตั้งอยู่ แต่สาวก แม้เรากล่าวสอนพร่ำสอนอยู่อย่างนี้ น้อยพวกที่ได้บรรลุนิพพาน อันเป็นผลสำเร็จถึงที่สุดอย่างยิ่ง บางพวกไม่ได้บรรลุ พราหมณ์ ในเรื่องนี้เราจักทำอย่างไรได้เล่า เพราะเราเป็นแต่เพียงผู้บอกทางเท่านั้น จากหนังสือพุทธวจนะหมวดธรรม <coughs> ฉบับก้าวย่างอย่างพุทธะหน้าหนึ่งร้อยหกจากพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐเฉพาะในส่วนพุทธวจนะ เล่มที่สิบสี่หน้าที่แปดสิบห้าข้อที่หนึ่งร้อยหนึ่ง